บะสี่ประตูยกสูง ปีใหม่ไมล์น้อยกันเลยค่ะ คุณพี่ขาสภาพแบบกริบกริบเลยนะคะ คุณพี่ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น ISUZU D-MAX 1.9 Z เกียร์ออโต้ปี 2023 เลขไมล์วิ่งใช้งานอยู่แค่ 16,000 โลเท่านั้น ราคาสุดคุ้มเลยขายอยู่ที่ 719,000 บาทค่ะ คุณพี่ขาดูสภาพแบบเอ้ยหล่อคมมากนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไง ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะคุณพี่จ๋าตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ ติดริมถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ คุณพี่จ๋านะคะ ได้ยินชื่อเพชรยนต์คุณพี่รถมือสองแบบคัดเกรดแน่นอนนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ เลขไมล์แค่ 16,000 โลนะคะ คุณพี่ขากับคันนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX 1.9 Z เกียร์ออโต้ปี 2023 นะคะ คุณพี่ไมล์น้อยมากนะคะ ราคาดีด้วย 719,000 บาทเท่านั้นสีขาวมุกนะคะหน้าหล่อเลย คันนี้ถ้าฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณหมื่นต้นๆนะ รายได้ลูกค้าประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์กันเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์รูดผล 2 ชั่วโมง รับรถกลับได้เลยค่ะ คันนี้ปรับสภาพมาแล้วนะจ๊ะ มาจ้าเดี๋ยวพามาชมรอบๆคันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ฟังก์ชันด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีมาให้ กระจังด้านหน้าโครเมียมเคี่ยวความดีไซน์สวยป้ายกรุงเทพมหานครนะคะคุณพี่คะ สีเงาแวบรอยบุบลักยิ้มไม่มีรอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยคุณพี่เหมือนได้แบบว่ารถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ คุณพี่คะและดูนะล้อแม็กเนี่ยลายเนี้ยนี่ลายสวยเลยแม็กเดิมนะคะ คุณพี่จ๋าและตัวยางได้เป็นปี 2023 ด้วยตรงตามรุ่นเลยนะคะคุณพี่ดอกยางชัดลึกอยู่เลยนะตัวโช้คด้านในจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีสนิมเลยนะคะพี่ทุกอย่างอุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะคุณพี่คะนี่ยังสภาพสวยอยู่เลยนะคะ ที่เปิดประตูตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าโครเมียม ริ้วรอยไม่มีเลยนะคะ กระจกทุกบานนะคะ part เดิมนะคะ คุณพี่ของISUZUจะเป็นโค้ดนี้นะคะคุณพี่สวยๆเลยแผงประตูด้านข้างคุณพี่เห็นไหมดีไซน์สวยมากนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ คุณพี่นี่ทางบานประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะคมกริบชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไขตัวเนื้อสีเนี่ยก็จะเป็นสีแบบว่าสีขาวมุกนะคะคุณพี่นี่ เห็นไหมบานพับประตูของเดิมนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ คุณพี่ขาตรงนี้เหมือนกัน ถ้าแต่เดิมจากโรงงานเขาก็จะ mark ไว้แบบนี้นะซีลยงซีลยางนี่ดูนะคะ ไม่มีรอยเคาะรอยต่อนะจ๊ะแล้วดึงมันบ่อยแล้วก็มันก็จะไม่เข้าล็อกนะ มาดูในส่วนของประตูบานด้านหลังฝั่งซ้ายค่ะคุณพี่หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยเห็นไหม สภาพสวยเลย เนื้อสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะ คุณพี่จ๋า ไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะคะ มา ดูในส่วนของ นี่นะคะคุณพี่ กระจกทางฝั่งด้านนี้ part เดิมนะคะคุณพี่ แล้วก็เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายค่ะคมกริบชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไขจ้ะพี่จ๋าเห็นไหมนี่ น็อตเนิร์ดเดิมหมดนะคะ ชอบสีของ อีซูซุในโฉมของปีนี้นะ มันจะเป็นโทนที่แบบว่าขาวสว่างมากนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ยังไม่เคยใช้งานพี่เห็นไหมลายดอกยางยังแบบว่าชัดๆอยู่เลยนะคะ ไม่เคยใช้เลยก็ว่าได้นะคะ มาดูในส่วนของไฟด้านท้าย ไฟท้ายตัวนี้นะคะ เป็นแบบ LED ค่ะพี่เป็นแบบว่าทรงสี่เหลี่ยมแบบสวยๆเลยกันชนด้านท้ายเห็นไหมคะ สีเดียวกับตัวรถเลยมาพร้อมกับตัวกล้องถอย มีกล้องถอยแบบนี้นะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนแน่นอน ทุกอย่างอุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดนะแม็กไลเนอร์ด้านหลังค่ะคุณพี่คะ แทบจะไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยเห็นไหมคะ นี่ถ่ายจากแสงหน้าบริษัทเลยนะ ได้เห็นทุกจุดทุกมุมเลยนะคะคุณพี่ ในส่วนของโครงสร้างทางด้านท้ายเห็นไหมคะ เม็ดอาร์คเรียงรายแบบนี้ หัวน็อตคมๆไม่มีรอยแกะค่ะคุณพี่นี่เห็นปะ น็อตเดิมรอยพ่นทำสีไม่มีนะคะ คุณพี่จ๋า ฝั่งด้านนี้เหมือนกันทางขวามือเห็นไหมคะ เออดีมาถ่ายตรงนี้นะพี่มันได้เห็นตัวโครงสร้างรถแบบชัดมากเลยนะคะคุณพี่ มา ดูในส่วนของตัวรถทางฝั่งขวามือนะคะ คุณพี่คะตรงนี้ทางฝั่งคนขับเห็นไหมคะรอยบุบลักกี้ไม่มีเลยคุณพี่คะรถแบบสวยๆเงาๆแบบนี้นะคะคุณพี่ประตูด้านหลังฝั่งขวาค่ะ คุณพี่ขาก็จะเป็นแบบนี้ part เดิมนะคะ ของ ISUZU จะเป็นแบบนี้คือเปลี่ยนฟิล์มมาแล้วรอบคันคันนี้ติดฟิล์มอยู่ที่ 60-40 นะคะ แล้วก็นี่นะคะ เดินตะเข็บได้สีขาวสวยๆนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งขวาค่ะ นี่คมๆชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะเลยนะคะคุณพี่คะเนื้อสีเนี่ยถ้ามาจับได้เลย ไม่มีสะดุดมือเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะเบาะที่นั่งด้านในนะคะ ด้านหลังตรงนี้คุณพี่จะเป็นแบบ bucket seat โอบรัดตัวทั้งสี่ที่นั่งเลยทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะคะ ที่พักแขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้วน้ำอีก 2 จุด นี่มีมาให้นะคะคุณพี่แอร์หลังมีมาให้แล้วมิติตัวรถด้านหน้าคุณพี่ สปอร์ตสุดๆ แล้วก็กว้างมากด้วยคุณพี่คะถ้าสมมติแบบว่าหารถแบบว่า ขับไปกับครอบครัวไปต่างจังหวัดนะเจนว่านั่งสบายมากนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของ ประตูทางฝั่งคนขับกันบ้าง นี่กระจกทุกบาน part เดิมนะคะกระจกคลิกออโต้นะคะปุ๊บปุ๊บทางฝั่งคนขับนะคะคุณพี่จ๋าตรงนี้ก็นี่น็อตเดิม สีไม่มีการทำไม่มีรอยแกะนะคะคุณพี่ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายมอกมาตรฐานจากโรงงานนะ ปิดไว้ตรง QR นะที่พี่นะ เดี๋ยวมันจะไปติดแล้วก็ช่องหนู drop <laughs> เบาะที่นั่งด้านในตัวนี้เป็นตัว Z นะก็จะเป็นตัวรองนะคะคุณพี่คะ มันจะไม่ได้เป็นแบบเบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าส่วนมากจะเป็นตัวท็อปซะมากกว่านะคะกุญแจ จะได้เป็นแบบนี้ มาครบเลย2ดอกนี้เหมือนรูปโล่เลย แบบนี้นะคะคุณพี่ ไฟด้านหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์เขาสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ start stop มีมาให้ แล้วก็ตัวป้องกันการลื่นไถลนะคะ ก็มีมาให้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่บัตรใส่เหรียญ ฝากระโปรงด้านหน้าเปิดตรงนี้ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันนะ อยู่ข้างล่างนี้เลยนะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปดูด้านในตัวรถข้างในบ้างนะคะคุณพี่ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะ นี่สตาร์ทให้ดูเลย ปึ๊บ อันนี้เขาเหมือนแบบว่าน้ำมันจะหมด <laughs> นะหนูจะดูเลขไมล์ครับ นี่ครับผม ไมล์ 16,800 โลคุณพี่ ไมล์น้อยมากนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่ได้กอนะพี่นะ แล้วดูพวงมาลัยนี่ไม่มีลอกล่อนเลย เห็นปะ สวยๆ Cruise Control มีมาให้ ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction ในการควบคุมเสียง แล้วตัวแอร์เนี่ย โอ้โห ฉ่ำมาก แอร์ยังเจี๊ยบนะคะ นี่หน้าจอ touch screen ปึ๊บแบบนี้ นะ เชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายได้นะ ถ้าแบบว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay พี่ก็อาจจะต้องเสียบสายเนาะ มันก็จะแสดงขึ้นที่หน้าจออยู่ดูแผนที่ ดู map การนำทางก็ดูได้ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย ตัวแอร์ตัวนี้ยังเป็นอนาล็อกอยู่นะ ปรับอุณหภูมิแบบว่าตามเราเองนะคะ คุณพี่จ๋า มาดูในส่วนของหัวเกียร์ นี่เลย หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนนะจ๊ะคุณพี่ การดีไซน์ของเกียร์ปีนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวช่วยหน่วงในการแบบว่าลงทางลาดชันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกแบบวางโทรศัพท์มือถือไว้ตรงนี้นะคะ ที่วางแก้วน้ำอีก2จุด มีที่วางแก้วน้ำทั้ง2ฝั่งตรงนี้ด้วยนะ มันเป็นแบบ built-in ตรงนี้ มีตัวล็อกแก้วไว้ด้วย นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่อง cool box นะคะรถกระบะหรือ Fortuner มีแทบทุกคันเลยนะคะ คุณพี่จะเป็นกล่องเล็กๆ อยู่ตรงนี้ มีเก๊ะ2เก๊ะนะไว้ใส่พวกเอกสาร ปึ๊บ นี่ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าคู่มือการใช้งาน แต่ถ้า book service หนูไม่มีติดรถนะพี่ เวลารถที่มาจากร้านเนี่ยหนูจะไม่มีเลยนะจ๊ะหลังคาใหม่กริฟไฟนะ ติดได้ปกติเลยนะคะ นี่สภาพยังดีอยู่ นี่กระจกด้านหน้า ทั้งสองฝั่งเลยปึ๊บเห็นไหม สวยๆเลยจ้ะ มาในส่วนนี้นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่กริบมันรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้า มาดูกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ คุณพี่ขาโอ้โห สภาพเครื่องยังใหม่อ่ะคุณพี่เห็นไหมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ คุณพี่ขาใหม่กริบเลยเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะ จุด mark จากโรงงานทุกจุดทุกมุมนะคะ คุณพี่อยู่ตรงตามตำแหน่งหมดเลย พวกของเหลวนะคะกางเต็นท์ดูแลปรับสภาพให้นะคะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ 5,000 โล แบตเตอรี่นี่เปลี่ยนมาแล้วนะวันที่ 5 เดือน 11 ปีนี้นะคะ คุณพี่ขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยค่ะ คุณพี่อันนี้พร้อมรับแบบกลับได้เลยนะคะ ในส่วนของข้อต่อสายไฟต่างๆ ค่ะ คุณพี่ไม่มีรอยหนูกัดเลยนะคะ คุณพี่อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมหมดนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะคุณพี่หัวนงหัวน็อตนะคะฝั่งกระโปรงด้านซ้ายตรงนี้นะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลย อุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดนะคะคานเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะไฟชุดเดิมนะคะ คุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนมากางเต็นท์รับประกันเอาหัวเป็นประกันเลยคุณพี่จ๋าคันนี้เดิมทั้งคันอุ้ยใหม่เลยนะ ดูดิ เห็นไหมราคาดีด้วยคุณพี่แผ่นเพจเหล็กนะคะ อยู่ทางฝั่งนี้นะคะคุณพี่ขาให้ดูกันแบบชัดเจนเลยนะคะ อุปกรณ์โครงสร้างนะคะของทางขวามือตรงนี้เห็นปะ สีเดิมไม่มีรอยพ่นทำสีเลยเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านขวาเลยนะคะคมกริบชัดเจนจากพี่ไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะ และดูตรงนี้นะคะคุณพี่คะสีเสือไม่มีรอยพ่นเลยนะคะคุณพี่แล้วก็ตรงนี้ซีลยางนุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ คุณพี่คะแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะ คุณพี่รถสวยมากๆนะคะคุณพี่ขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีค่ะ คุณพี่คะคันนี้นะคะเป็น ISUZU D-MAX 1.9Z ปี 2023 นะคะ เลขไมล์ 16,000 โลเท่านั้นราคาสุดคุ้ม 719,000 บาทค่ะคุณพี่ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหารถกระบะสีสวยสีขาวมุกนะคะคุณพี่ไมล์น้อยๆเกียร์ออโต้มาจัดได้เลยนะคะคันนี้ยังว่างอยู่นะพี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ 0645546469 โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้ค่ะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีกนะคะรอชมกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ